เชื้อชั่วไม่เคยตายฉันใด แก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเขมรก็ฉันนั้น หลังซาไปพักหนึ่ง เมื่อตำรวจไซเบอร์ไทยจับมือกับตำรวจกัมพูชา กวาดล้างแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในเมืองปอยเปตได้ตัวผู้ต้องหาไทยเทานับร้อยคนช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ตอนนี้แก๊งคอลเซ็นเตอร์กลับมาอาละวาดเป็นปกติเหมือนเดิมแล้ว ล่าสุดนายชุติพงศ์พิภพภิญโญ สสระยองพรรคประชาชน ในฐานะประธานคณะอนุกรรมาธิการ พิจารณาศึกษาแนวทางการป้องกันปราบปราม แก้ไขปัญหาขบวนการค้ามนุษย์ แก๊งคอลเซ็นเตอร์และบัญชีม้าชี้ว่า รัฐบาลไทยทำถูกต้องในการปราบแก๊งคอลในฝั่งเมียนมา ด้วยการตัดไฟตัดน้ำมัน แต่ทำไมถึงไม่ทำแบบเดียวกันกับฝั่งปอยเปตประเทศกัมพูชา ซึ่งเป็นแดนของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เป็นภัยโดยตรงของคนไทย สสพรรคประชาชนตั้งข้อสงสัยว่าทำไมรัฐบาลไทยไม่ใช้สายสัมพันธ์อันแนบแน่นกับทางกัมพูชาที่มาตั้งแต่รุ่นพ่อมาร่วมปราบปรามแก๊งคอต้องบอกว่าข้อสังเกตดังกล่าวถือว่าเข้าเป้า ขนาดนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรเดินทางไปเยือนประเทศกัมพูชาอย่างเป็นทางการเมื่อช่วงปลายเดือนเมษายนที่ผ่านมา ถึงขนาดได้เข้าเยี่ยมคารวะสมเด็จฮุนเซนผู้มีบารมีสูงสุดของกัมพูชา ไม่มีสักคำเดียวที่อุ๊งอิ๊งจะปรึกษาหารือกับฮุนเซนถึงปัญหาแก๊งคอในเขมร มีแต่หารือกับเรื่องการกระชับความสัมพันธ์ในลักษณะไทยไปช่วยเขมรโน่นนี่นั่น ไม่คิดจะให้เขมรช่วยไทยสักนิดเลย เหมือนนายกรัฐมนตรีไทยไม่ได้รับรู้อะไรเลยว่า ทุกข์ของชาวบ้านวันนี้คือการถูกแก๊งคอในเขมรคุกคามไม่เลิก บันทึก MOU 7 ที่สองชาติลงนามกันจากทริปนี้มี 7 เรื่องประกอบด้วย 1. ปรับปรุงสะพานข้ามแดนไทยเขมร 2. ร่วมมือด้านสิ่งแวดล้อม 3. ตั้งศูนย์พัฒนาอบรมแรงงานให้ชาวเขมรที่ประเทศกัมพูชา 4. การจ้างแรงงานเขมรถูกกฎหมาย 5. ร่วมมือการท่องเที่ยวให้เดินทางเข้าออกสะดวก 6. ให้ความช่วยเหลือออกแบบสร้างถนนให้เขมร และ 7. สร้างสะพานข้ามแดนแห่งใหม่ที่จังหวัดจันทบุรี จะเห็นได้ว่าทั้งหมดทุกข้อเป็นการใช้ภาษีประชาชนคนไทยเอาไปอุ้มเขมรทั้งสิ้นไม่มีข้อแลกเปลี่ยนให้เขมรช่วยปราบแก๊งคอ ซึ่งเอาเข้าจริงแล้วสายสัมพันธ์ระดับเป็นดองกันระหว่างตระกูลของทักษิณกับตระกูลของฮุนเซนนั้นขอแค่กระซิบบอกข้างหูบอกกันเท่านั้นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในปอยเป็ดก็คงถูกทางการกัมพูชาปราบปรามได้ไม่ยากเหมือนว่ารัฐบาลไทยไม่ต้องการทำอะไรให้ภาพลักษณ์ของกัมพูชาเสื่อมเสียไม่อยากตะโกนว่าบ้านคุณอะเป็นแหล่งซ่องโจรช่วยปราบให้ทีเถิดพูดไปกลัวเขมรกริ้วหรือระคายเคืองเพราะถึงอย่างไรเขมรในสายตาของคนตระกูลชินวัตรถือเป็นช่องทางธรรมชาติอันอบอุ่นปลอดภัย เคยใช้บริการมาแล้วในอดีต และอนาคตก็ไม่แน่อาจต้องใช้กันอีก อย่างนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ก็มีหลักฐานว่าหนีคดีทุจริตจากไทยด้วยช่องทางธรรมชาติของเขมร ไหนจะบรรดาคนเสื้อแดงนอกกฎหมายอีกมากมาย ที่พอจวนตัวก็เผ่นออกช่องธรรมชาตินี้กันตลอด ตอนนี้มีการแซวกันอีกแล้วว่า บางทีนายทักษิณชินวัตรอาจจะต้องใช้บริการบ้าง หลังศาลขอเปิดไต่สวนเองในคดีป่วยทิพย์ซึ่งหลายฝ่ายวิเคราะห์ว่านายทักษิณอาจไม่รอด ที่เคยไปนอนชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจไม่นับเป็นการติดคุก บทสรุปคือรัฐบาลแพทองธาร ไร้ผลงานสอบตกแทบทุกเรื่อง แถมสอบตกเรื่องแก๊งคอลล์เซ็นเตอร์ด้วย